PIT Channel สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเนี่ยจ้า อยู่กับการประกอบ มื้อนี้สิเป็นบ่แม่นประกอบตู้เด้อจ้า มื้อนี้สิเป็นประกอบไอ้โต๊ะโซฟาจ้า โต๊ะใส่วางของอยู่โซฟา ช่วงนี้ก็สิอยู่อั่นมกๆแมกๆนำจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ก็คือว่าล่ะเนาะจ้า ย้ายบ้านใหม่แล้วก็ต้องได้ซื้อนั่นซื้อนี่เข้าบ้าน แม่นบ้านเช่าก็อยากเฮ็ดให้มันดีๆเนาะจ้าเนาะ คนมาอยู่ก็อยากให้อยู่แบบมีความสุข อันใดที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมีความสุขก็อยากเฮ็ดไปล่ะจ้า ความทุกข์ความโศกก็ถิ่มไว้อยู่หม่องเก่าพู้นล่ะ มาหม่องใหม่แล้วก็เป็นคนใหม่ มีแต่ความสุขความเจริญบาดนี้ มาประกอบซ่อยกันเด้อจ้า ตู้อันนั้นก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วเด้อจ้า เพราะว่ายังบ่ทันได้มีเวลาอยู่ บ่ค่อยได้อยู่บ้าน หน่อยหนึ่งก็แล่นทางนั้น หน่อยหนึ่งก็แล่นทางนี้ <laughs> มันมื่นจ้า ไขควงที่เพิ่นให้มานี่ก็มื่นคักมื่นแน่ แต่เฮ็ดเอานี่แหละจ้าพี่น้อง ต้องซ่อยเหลือตัวเอง แน่นดอกบ่คือ ถ้าแน่นจึงคิดมือ คือสิบ่หล่นเนาะ บ่แน่นมือนี่สิไปแน่นมือใดล่ะบาด เบิ่งหน้าเบิ่งตาโลดแน่นปานใด <laughs> จริงจังคักๆ บาดนี้สิเป็นตัวใดบาด อิหยังล่ะบาดนี้ ต้องหมุนไปคือเก่าซะบ่ จั่งซี้ซะบ่ แม่นบ่ บ่แม่นก็ได้แก้เบิดนั่นแหละ แม่นบ่วะ เฮ็ดจั่งใดล่ะอิ๋ว แม่เสียบบ่ถืกบ่ฮึ ตอนนี้ตัดภาพมาตอนที่เฮ็ดเสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา แต่ว่าเมื่อคืนนี้พิมพ์กับลูกสาวเฮ็ดเนาะจ้า โดนคักโดนแน่ บ่แม่นโดนย้อนหยังเด้จ้า ปกติไอ้โต๊ะตัวนี้นี่ก็สิเฮ็ดบ่ยากปานใดดอกจ้า เป็นโต๊ะที่แบบว่าให้ตั้งกับไอ้เนี่ยจ้า กับโซฟาต่ำ ตอนสั่งมาพิมพ์ก็บ่คิดว่าสิต่ำๆ จั่งซี้ดอกจ้า แต่ว่าก็มัก มันงาม <laughs> มันเข้ากันกับไอ้นี่แหมจ้า จอทีวีแหม ไอ้ที่ว่าประกอบโดนน่ะติจ้า ย้อนหยังฮู้บ่จ้าพี่น้อง อันโตน็อตแหมจ้า โตน็อตที่สิขันเข้ากันน่ะ มันบ่เข้าล็อก บ่เข้านั่น มันติดแหมจ้า คล้ายๆ กับอันเพิ่นให้มาขนาดหรือไซส์ของน็อตเนี่ยจ้า บ่ส่ำกัน แล้วกับลูกพากันเฮ็ดโดนคักโดนแน่ ตอนแรกก็ว่าสิเซาเฮ็ดแล้วจ้า มันเมื่อยแล้ว บัดนี้ช่วงตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนาะ เที่ยงคืนกว่าๆ แล้ว พากันเฮ็ดประกอบกับลูกสาว เพราะว่าพิมพ์แบบมาจากไอ้บ้านเก่าพิมพ์น่ะจ้ะ บ้านแฟนเนาะ ก็ 5 ทุ่มกว่าแล้ว พากันมานั่งประกอบอยู่ คันบ่แล้วพันนั่นนี่บาดพันคาใจแหมจ้ะพี่น้อง น้อยๆ หนึ่งคันบ่แล้วก็จักสิว่าจั่งใดว่าซั่น ก็เลยพากันประกอบ เอาไปเอามาโดนจนเดิกจนตี 1 อันน็อตตัวเดียวล่ะจ้า มันบ่เข้าคักหลาย มันแน่นคักหลาย แล้วบาดนี้อันพิมพ์ก็เลยคิดพ้ออันนั้นเนาะ คิดพ้อน้ำมันหมู <laughs> จั่งใดบุไปคิดพ้อไปทั่ว แล้วบาดนี้ก็เอามาอันป้ายมาป้ายว่ามันสิเข้าอันง่ายๆ จ้ะ ว่ามันสิเฮ็ดให้ลื่นแล้วเข้าง่าย ก็บ่แม่นจ้ะ ก็คือเก่า ส่ำบ่ได้นั่น แถมยังบ่จ้ะ ซอยแหน่จ้ะ ผู้ใดคันเบิ่งมาฮอดเนี่ยจ้ะ น้ำมันเหี่ยจ้ะ ลืมปิดฝา เป็นรอยแม่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีแก้บอกเด้อจ้า โอ้ย บ่ทันได้ย้ายเขาได้จักมื้อจ้อยเนี่ย ได้ 2-3 มื้อหนึ่งมึงเนี่ย เป็นฮอยนี่มาจ้ะ มีนั่นบ่ ผู้ใดมีวิธีการบอกไปพิมพ์นะเด้อจ้าเด้อ ว้าย เบิ่งนี่ล่ะจ้า ของขวัญมาสิเอาไว้ให้ ไปลักแกะแต่มื้อหึงไทย ว่านั่นของขวัญคริสต์มาสของเจ้าของว่าซั่นจ้า Men du ikke får lov อยู่ลูก ผู้ใดบอกลูก โอ้ โอ้ เบิ่งนี่แหละจ้าพี่น้อง โตกวนของบ้าน ไว้ ทักทายก่อนสิลูก ทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยลูก แน่ เป็นหยังจังมักดึกของดึกนั่นคักแท้ เดี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องจ้า คันผู้ใดมีวิธีเนี่ยจ้า มีวิธีลบไอ้รอยเนี่ยจ้า รอยเปื้อนคราบน้ำมัน จากไอ้เนี่ย จากพื้นจากอิหยังเนี่ยจ้า ซอยบอกพิมพ์แหน่เด้อพี่น้องจ้า คันซั่นคันสิย้ายออกอีกก็คือสิเสียหลายเด้นี่ ของเพิ่นเสียหายอะจ้า พื้นของเพิ่นเสียหายอะ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยเนาะ <laughs> บ่เบิ่งอีหยังจ้ะ บ่คิดพ้อว่าเจ้าของบ่ได้ปิดฝาน้ำมัน บ่คิดพ้อว่าเจ้าของบ่ได้ปิดฝาน้ำมัน แล้วลืมคาวคักๆ คว่ำกระเด็นไปทั่วเลย ไคอยู่จ้าที่บ่เป็นหลายกว่านี้ คันหลายกว่านี้เนี่ย โอ้ย ได้นั่งไห้โลดจ้าพี่น้องจ้า แต่ขนาดนี้ก็น้ำตาซึมอยู่ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเยี่ยมมายามพิมพ์ ก็คือว่าล่ะจ้า ช่วงนี้พิมพ์ก็บ่ค่อยได้เลาะ บ่ค่อยได้หยังปานใด พิมพ์บ่ค่อยได้มีเวลานั่น บางเทื่อพิมพ์ก็กดเข้าไปเบิ่งอยู่จ้า แต่ว่าหั้นบ่ได้คอมเมนต์บ่ได้หยัง เพราะว่าพิมพ์ใช้เป็นออโต้แหม พิมพ์ก็คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เนาะจ้า บ่ได้มาจ้องโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา บ่ได้มาจับอยู่ตลอดเวลา ก็เลยแบบว่า มันก็เลยบ่ได้คือไปเยี่ยมไปยาม บางเทื่อพิมพ์ก็อันนั่นจอบเข้าไปเบิ่งอยู่เด้อจ้า <laughs> ก็คือจั่งว่าล่ะจ้าพี่น้อง คันพิมพ์ขอฝากเด้อจ้า คันผู้ใดฮู้วิธีลบคราบน้ำมันเนี่ยจ้า ก็คอมเมนต์มาบอกพิมพ์เนี่ยเด้อจ้า สิเป็นบุญหลายๆเลยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า